ตลาดหัวนา หัวหินใหญ่ที่สุด
ย่ำได้โอกาสก็อยากว่าแน่
มี ผักกะหลายหลาย
จ้าหลายกว่าอยู่
ผักกะหลาย อันนี้เช่นโซนอาหารสด มีอาหารสด ปลาหมึกกุ้ง ผักสดๆทั้งนั้นเลย ปลูกมะนาวกองยี่สิบบาทรวมกัน อะไรตลาดหัวนา ใหญ่ที่สุดเลยนะโอ้โลโลสองร้อยสองร้อย ปลาหมึก yes เอ้า เออหัวปลาไหล มันน่าจะเป็นไหนตลาดโซนนี่สุยางไหม มีปูกับมี มีปู อะไรอ่ะ แมงดา แมงดา เป็นปลาจอม ปลาโซนอีสาน หัวแก๊บอืม
Ah, il y a du poiscaille, là.
อืมปลา หวีเห็นไหมน่ะ
Hein? Du fif, là, hein?
ไข่เป็นโซน ของ ทะเล จากทะเล ไป อันนี้โซนพริกแกงโอ้ยน่ากิน
บ้านอยู่ไกลไม่ต้องกินเลย
แกง
Ouais.
ไก่ อันนี้โซนหมู โซนไก่ จะมีเป็นโซนโซน โซน อันนี้โซนเนื้อ โลละสองร้อย
Et, et,
ให้เบิ่ง
et il est big, hein?
ยิก
Hein, tu dis-moi.
no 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 big a little
Oh, bah, <laughs> je trouve qu'il est grand, il me paraissait tout petit.
นางบอกแค่เป็นมา โซนเนื้อ กว้างเลยจ้ะตลาด เออเป็น
Comme
<laughs> อันนี้อยากแพงอยู่แต่กล้วยน้ำเอน้ำว่า บ่แพงบ่มีหมูเฮ็ดกินกินของผัก อะไรเนี่ย ดาริ่งดาริ่งอะต้อง ที่หอดลิ้น ป้าเขาจะไปหาไปใส่มานี่ เยอะมาก โอ้ยลุงซื้อไปแล้ว โซนตลาด ตลาดจะมีมีครบเบิด เหมือนตลาดสดบ้านเรา อู้เกษตรกระยาก ไม่มีที่ทำกิน ผักไร่ผักยังกับไร่ลาย นี่หอย นี่ก็สี่สิบ เก้าสามสิบอุ้ยหอยไตออก หอยแมลงภู่ มะเขือ สิบบาทเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมะเขือ น่ากินผักอะไรเงี้ยผักอีสานเขาก็บุ้ยดอกไม้นี่คุณ ซ้ำสิกิน นะเบิ่งหน่อไม้เขาเจ้านะ โอ้ ถือกินปลาร้าที่ผสมปลาจ่อม ผักอ่างหญ้าถูกๆทั้งนั้น ข้างล่าง โอ้ผักบุ้งก็สะอ่อน ก็บ่อึดอยากเด้อ ส่ำสิหากิน ตลาดหัวนาตลาดส่ง บ่มีหม้องเฮ็ดกิน
ซีนไว้นี่เยอะกว่านี้อีกเนี่ยซีนกันยังไง เยอะเลย
โอ้ผลไม้รากไม้ซื้อกล้วยก็ถูกถูกหวีละซาว กล้วยน้ำว้า เพิ่นเชิญพ่อใหญ่มาถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่งนำแหน่กว้างบ่บ่ย่างบ่เบิดเดะนี่ ซื้อของหวานไหม อืมเกิดกิเลส ห้าสิบบาทอีกแล้วเอาอีกแล้ว ยาวย่างบ่เบิด เดินไม่หมด ยอมรับว่าเดินไม่หมด ถามพ่อใหญ่ก็น่าเรากินไก่นำบ่เดี๋ยวจะเอาไก่ไหม จะสรุปตลาด กว้างมาก ข้างในตลาดสด ผักป่าอ่างหญ้า โอ้สตรอเบอรี่ไหม
น้ำจิ้มอะไร หมาล่าซีฟู้ด
เดินบ่เบิดดอก ทางโซนเสื้อผ้าก็บ่ได้ไป หลายโพด นี่ขนาดแม่ค้าบ่มาก็ส่วนหนึ่งเด้อ ส่ำส่ำสิกินของบ้านเราหลายคัก ถือกล้วยอะถือแรง <laughs> โอ้ย นี่แหละ ลอตเตอรี่ก็หลาย ตลาด ตลาดหัวนา นี่แหละตลาดหัวนาข้างในเข้าไปกว้างมาก ติดกับ ท็อปเจริญเซเว่นใหญ่ มาตรงสะพาน มาข้ามไปจะสิมาไปประจวบคีรีขันธ์ เย็ดเย็ด ย้านเมียบ่เห็น